สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ มาวันนี้ได้เจอนายอั๋นตัวจริงนะคือพี่ชายของผมนะครับ ก็ดูจากการใส่เสื้อก็น่าจะรู้ว่า เป็นพี่ชายของผมแท้ๆนะ จริงๆอ่ะพี่อั๋นเป็นคนจังหวัดอะไรครับ บ้านเกิดของพี่อั๋น
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม
ต้องถามว่าเอาง่ายๆว่าทุกวันเนี้ยพี่อั๋นทำอะไรเป็นพิเศษ
วันนี้เหรอ
เข้าเรื่องเลยแบบง่ายๆเลยเข้าเรื่องเลย
ส่วนมากก็อยู่บ้านเนี่ยก็จะมี
ผมพูดไทยพี่พูดอีสานได้ ผมฟังออก อ่าน้องๆ เอฟ ซี ผมก็ทางภาคอีสานเยอะ
ครับผม
อ่ะคุณพูดอีสานเลยคุณ จริง ๆ คุณถนัดอีสานหรือคุณถนัดภาษาไทย
ส่วนมากถนัดภาคกลางถนัดภาษาไทย
อ๋อภาษาภาษาไทยนะครับ อ่าโอเคอ่ะพูดภาษาไทยก็ได้ไม่ต้องพูดภาษาอีสานนะ
ครับผม
โอเค
ครับส่วนมากครับอาชีพอยู่บ้านนะครับก็จะมีอยู่แค่ขับรถรับจ้างส่งคนพอกินเป็นวันนะครับ
ครับผม อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมาทำ YouTube อย่างนี้แหละนะครับแล้วก็รีวิวร้านอาหารนะครับส่วนมาก
แล้วทุกวันนี้อ่ามีมีเงินเดือนใช้ไหมครับ ไม่มีก็ได้ YouTube นิดหน่อย
มันมันไม่มันก็ได้นิดหน่อย YouTube บางเดือนก็ไม่ได้แต่ว่ามันทวดนี้มันเหมือนว่าแหละเนาะ เอฟ ซี น่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่ เอฟ ซี ที่ดูก็มีโอกาสได้ได้เป็นบางเดือนอยู่
อ๋อ ต้องต้องถามว่าพี่อั๋นน่ะ <coughs> คนคนคอมเมนต์กันเยอะเลย แล้วก็ในโลกโซเชียลว่ามันเรื่องจริงไหมแบบที่ที่ที่พี่อ่ะไปกินอ่ากินของฟรีไปเข้าวัดแล้วไม่ไม่เข้าห้องน้ำไม่จ่ายเงิน หรือว่าอ่าไปซี่ผู้หญิงไม่จ่ายเงิน อันนี้เรื่องจริงไหมครับ เรื่องหมอนวด
ไม่ครับอันนี้เรื่องที่ผมไปถ่ายทำก็คือผมจะจ่ายเงินแต่พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่เอา
อ๋อ
คือเขาจะมองว่าผมไปโฆษณาให้เขาอย่างเงี้ย
อ๋อไปโฆษณานะครับ ต้องต้องต้องบอกว่าน้องๆว่าคุณอั๋นเนี่ยอ่าดังระดับระดับอะไรดี ระดับล่างหรือระดับบน
น่าจะเป็นน่าจะขึ้นขึ้นบนน่าจะพอได้
โอ้ขึ้นบนนะครับ ระดับบนรู้จักนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยดังระดับบนนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือโซเชียลนี่ต้องรู้จักนายอั๋น
ครับใช่ครับ
เนาะก็ทุกคนเฝ้ารอคอยก็คืออันนี้เป็นคลิปสัมภาษณ์แกก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะแบบยังไม่ได้มีชีวิตที่สัมภาษณ์ในคลิปผมเนาะอันนี้เป็นคลิปแรกก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือจะเต็มระบบเนาะ
ครับ
ก็ต้องถามพี่อั๋นว่ากูจะถามอะไรวะมุกจีบสาวของพี่อั๋นเนี่ยก็คือจดมาใช่ป่ะครับ
อ่ามุกจีบสาวใช่จดมาครับถ้าพูดมันก็เป็นคอนเทนต์ที่จดมาเอง
จดมา อ๋อจดมาเองนะครับ
ใช่
ความใฝ่ฝันของพี่อั๋นอ่ะตอนเนี้ยคือคือคืออยากอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อืมถ้าผมอยากได้เลยครับ
ครับผม
ผมอยากได้
หีหรือไงครับ
ไม่ครับเอาแบบที่ดิน
ที่ดินนะครับเคยเคย
อยากได้บ้าน
burn burn ป่ะครับ เคย burn ไหม
เบิร์นคืออะไรครับ
burn ที่ดิน <laughs> เคย burn ไม่รู้จักคำว่า burn เหรอ
หมายถึงว่า
ซี่ซี่ซี่อ่ะรู้จักคำว่าซี่ไหม
อ๋อ
มึงคนอีสานจริงป่ะเนี่ยบักอันบักฮานี่โคตรแมงเอ้ย
ผม คนอีสานครับ
ผมก็ว่าอีสานนี่บักฮาแอปอยู่นั่นน่ะบักอุ้ยโคตรแมงเอ้ยว่าอีสานแอปอยู่นั่นน่ะบักฮานี่เอ้า
อ่า ครับบอเคยหรอกครับผม
เออว่าอีสานเนี่ยแอปอุ้ยผมถนัดภาคกลางภาคกลางพองเนี่ยบักฮานี่
ครับผม
เออถนัดแม่งอยู่นั่นน่ะภาคกลางมึงพูดอีสานอย่าแอปอันบักฮานี่เอ้า
ครับ
อ่ะความเป็นอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับลาบยากลำบากหรือไงอย่าเผื่อ เอฟ ซี ในนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่ากว่าจะเจอตัวนี้ยากแล้วติดต่อยากมากเลยครับต้องบอกว่าจะมาถ่ายกับอ่าไออันทีนะจริงๆคุณอายุเนาะไล่ๆกับผมผมเรียกมึงเรียกกูได้
ครับผมใช่ใช่เพราะว่าผมก็สามเจ็ด
ใช่ปะ สามเจ็ดผมก็สามเจ็ดผมเจอสองเก้าคุณอ่ะสองเก้าปะ
อ๋อใช่ครับสองเก้า
เอาเพื่อนกันนี่หว่าเอ้ยโอเค
ครับผมครับผม
อ่ะถามจริงๆว่าทุกวันเนี้ยพี่อันนี่ ได้ซี่ผู้หญิงมั่งยัง
ถามว่าเคยไหมใช่ไหม ตามความจริงผมเคยผมเคยมาอยู่
ตีกะลีหรือไง ตีปะตีปะ
ไม่ครับก็เป็นผู้หญิงแต่ส่วนมากมา
เป็นผู้หญิง burn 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 ผู้หญิงปะเคย burn ผู้หญิงปะ
เบิร์นก็ เคยครับ
โอ้แล้วปกติท่าท่าท่าได้เบิร์นเราเราทำท่าเดินอะถ้า burn เวลาพี่เดินอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องอายไม่ต้องอายคนดูท่า burn ของพี่อะ burn burn ทำท่าเดินอย่างเงี้ยพี่จะ burn ไง
เบิร์นแบบ
burn ไง
ส่วนมากจะจะให้ผู้หญิงนอนมากกว่า
อ๋อให้ผู้หญิงนอนแล้วเราทำให้ผู้หญิงใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วเคยดูดอะไรของผู้หญิงที่มันน้ำออกอะไรมาปะมีปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับแล้วเอาลิ้นลิ้นเข้าไปในนั้นเลยปะหรือไงถ้าความเป็นจริงแล้ว
อืมไม่ไม่ไม่ผมไม่เคยไปขนาดนั้นนะ
อ๋อไม่เคยถึงขั้นสูงสุดของผู้หญิง
ใช่
เราต้องถามว่า อ่ะ คือประเด็นหลายหลายเรื่องเหลือเกินเลยว่า พี่อั๋นน่ะ ไปกินของเขาฟรีใช่ปะ ไม่ไม่ฟรีเนาะ
มัน ไม่ไม่ฟรีแต่ที่จริงเขาเขาให้เขาให้ครับเขาให้กินฟรีว่าเขาบอกว่าเออค่าโฆษณาอย่างเงี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาว่านะผมจะจ่ายเงินแต่เขาไม่เอาอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากผมก็จ่ายนะบางคนเขาไม่สนใจไงเขาไม่พูด
ไม่ฟรี อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อ
เขาก็เอาเงินอยู่
อืม
ผมจะกินเสร็จก็จ่าย
ก็ถ้าใครอยากกดติดตามนะครับก็อย่ามีช่องช่องอันนี้ขึ้นให้พี่อันนี้เดี๋ยวผมลงลง YouTube
ครับ
คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่สัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือจะไม่มีสัมภาษณ์แล้วก็คือเป็นคลิปเต็มระบบได้ดูช่องผมบ้างปะ
อ่าเคยดูครับเคยดู
เป็นไงเป็นไงช่องผมมันสนุกปะดูแบบสนุกปะ
ดูก็ดูดูดีนะพี่มันมันน่า
เนี่ยอะไรเดี๋ยววันนี้ผมมาพามากินข้าวที่ร้านอร่อยอร่อยแล้วก็ชิมน้ำน้ำประปาอร่อยอร่อยชิมน้ำกันเมื่อกี้ได้กินน้ำยัง
ครับได้ยินแล้ว
อ่าได้กินน้ำแล้วแต่ไม่ได้สปอนน้ำไม่เข้าเราเราเราไม่เอาเข้าเราอันนี้เราคุยอันนี้ก่อน ต้องต้องบอกว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่ได้ดูคลิปใหม่ๆก็ขอบคุณมากนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับพี่อั๋นกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ผมได้หนึ่งถึงเมืองกาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สัมภาษณ์ อี พี ต่อไปเนี่ยเป็น อี พี เจ็บตัวเอ้ยไม่ใช่เป็น อี พี เต็มเต็มระบบเนาะ
ครับ
ทำสีหน้าเคยเจ็บตัวมากตั้งแต่เกิดมาเคยเจ็บตัวปะ
นี่ถือว่า
อ่ะฝากในช่องผมก่อนก่อนที่จะพูดว่าเป็นพยานก่อนว่า ถ้าเกิดอะไรแบบขาหักคอหักเอ่อกระดูกร้าว ผมไม่รับผิดชอบอ่ะพูดก่อน
ครับ ถ้าเกิดว่าขาหัก กระดูกร้าวนะครับ ผมไม่รับผิดชอบ
กูไม่รับผิดชอบดิ
เนี่ยครับโอ้
เออ เออกูไม่รับผิดชอบมึง
ครับ
จะจะยินดีคือคือเข้าคลิปกับผมไหมต้องบอกก่อนเป็นพยานก่อนยินดียินดียินดีจะถ่ายคลิปกับผมไหม
เอ่ออ่ายินดีครับยินดี
ยินดีนะยินดียินดีที่จะเจ็บตัวอยู่ในช่องผมใช่ไหม
อ่า ไม่อยากเจ็บนะ แต่ว่าก็ <laughs> ก็ต้องดูอะดู
<laughs> ไม่อยากเจ็บต้องดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไม่ต้องพูดเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูเลยคลิปต่อไปเป็นเต็มระบบขนาดไหนนะครับก็ขอบคุณมากนะครับนายอั๋นอ่ะต้องหวัดดีก่อนต้องไหว้ก่อน
ครับผม
ก็คือรุ่นเดียวกันไหว้กันได้ไม่เป็นไรอ่ะใช่งาน
ครับครับครับผม
แต่ยังไม่เคยซี่ผู้หญิง
อ่า ผมตอบตอบจริงๆว่าผมผมเคย
เคย
ครับ
เฮ้ย อ่ะวันนี้ผมมากาฬสินธุ์เดี๋ยวผมไปพาไปตีหลีเดี๋ยวผมออกให้ต่างหากพิเศษ
โอ้
เอาปะได้ปะ
หลีหลีผมไม่เอานะพี่กะหรี่
หลีไม่เอา
ครับ
เอฟ ซี อ่ะผมนัด เอฟ ซี มาให้พี่กล้าดูดปากเขาเปล่า
<laughs>
กล้าป่ะอ่ะจริงๆ
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ดูดปากกับดูด ดูดช่วงล่างของผู้หญิงพี่จะดูดอันไหนมากกว่ากัน
น่าจะดูดปากมากกว่า
อ๋อดูดปากนะโอเคปกติพี่ชอบผู้ชายปะผู้ชายหรือผู้หญิง
เออ ไม่ไม่ชอบผู้หญิงเลย
ลุกหรือรับพี่อ่ะ
ส่วนมากจะเป็นแบบลับๆนะครับ
อ๋อรับรับ <laughs> มึงรับเหรอเนี่ย เอาจริงๆรับใช่ป่ะเป็นเป็นรับใช่ป่ะ
<laughs>
อ๋อพี่อ่านรับนะโอเค
เออครับครับครับ
เฮ้ยแต่แกน่ารักมากนะครับตัวจริงนะครับก็ดูจากการใส่เสื้อของเขานี่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาเต็มระบบแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยว่าคลิปต่อไปเต็มระบบขนาดไหน Let's go